สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดอ้าวแต่อ้วนจะไม่ได้เอาเลื่อยมาเหรอ นี่คุณพ่อลื้อสิ่งนี้รอเราแล้วนะคะเนาะ
เดี๋ยวผมมีเข็มขัดอยู่
มีเข็มขัดอยู่เอามาใช้กันนะ
อันนี้พ่อนิดก็อยู่ช่วยงาน
เออเข็มขัดในนั้นก็น่าจะมีมั้งในท่อประปาของผมนะมันมีอยู่
ฟันดีอยู่บ่เมื่อคืนนะ
บ่ครับ
<laughs>
เอาใจจะเข้าก็เข้าไปก่อนนะไป
หนูฟันดีเด้อ
ไปเยี่ยวสักก่อนไป
โอ้แต่อ้วนดูดิหมาขี้ตรงนี้นะ
ได้อยู่ไหมสองถัง
เอาอีกทางหนึ่งก็ไว้ข้างๆนี่ดีลากเอา
เอานี่เนาะ อีกอีกถังหนึ่งเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนอีกถังหนึ่งเอาไว้ตรงไหน
ไม่ใช่เอาไว้นั่นนั่นนะข้างหน้าโถข้างหน้าตรงนี้นะ
เดี๋ยวดูจัดระเบียบถังก่อนทุกท่าน
นี่ตะอ้วนเออไว้ตรงตีนเจ้านั่นนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะได้เวลาไอ้นี่
นี่ถัง ถังลากเอาไว้ตรงนี้ แบบนี้ เออนี่แบบนี้
งูเจอในเดอะในตรงเจาะที่ในอีกในเฮิมผีเอามาห้อย
อืม น้ำไหลช้ามากเลย
มันเมนว่าไรเน็ต เฮ้ยจะปึดประเหมาะจะดวน ที่ฉีดอันนั้นน่ะได้อยู่
ที่ฉีดตูดเนี่ยน้ำน้ำมันก็ไม่ถึงขั้นว่ากระเด็นนะท่านถ้าเป็นเหมือนบ้านผมเนี่ยกระเด็นอยู่
ไม่ไม่แรง นั่นไงตาหลักเป๊กเยอะแยะเลย
อืม นี่คุณพ่อเพิ่งก็เดินท่อมานี่แหละน้องท่านนี่
เดี๋ยวค่อยเผาขยะนะ
อืมนี่เห็นไหม ท่อที่คุณพ่อเดินก็มานี่เลย เออเดี๋ยวเราเจาะรูเพิ่มตรงนี้น้องท่านนี่
อืมไม่ต้องเจาะรูเพิ่ม
เจาะรูเพิ่มตรงนี้อีกรูหนึ่ง
แต่เจ้าไม่ได้เอามาไม่ใช่เรามาหรือเปล่า
เอามา เอามาอยู่ที่เจาะรูนะ
แสดงว่าท่อพอใช่ไหม
พอ ก็พอดีเป๊ะเลยพ่อนะ สิบเส้นเหลืออยู่เม็ดนึง เหลืออยู่เม็ดนึงก็ทำอะไรไม่ได้อีกต้องซื้อเพิ่มอีกหนึ่งเส้น
หรือว่ามันยาวเกินวะน้ำมันเลยไหลช้า
น้ำไหลช้ามากเลยบ้านนี้พี่น้อง
ไม่นะอยู่ก๊อกนู่นไหลแรงนะก๊อกหน้าบ้านนู่นน่ะ
แต่อยู่นี่มันไหลช้า
มันยาวมันยาวเกิน นี่พ่อก็
อ่า
รื้อสิ่งนี้รอเราแต่นายไม่ได้เอาเลื่อยมาวันนี้นะ
นะเราไม่ได้เอาเลื่อยมาแล้ว
น้ำมันไหลซ่าเนาะมันยาวเกินบ่ แม่อยู่หน้าบ้านคือไหลแห้งอยู่หนุ่ม
ยาว
เนาะมันยาวมันเลยไหลซ่าหนูวะ นี่ พอนี้ก็ลื้อตรงนี้คนเดียวนะคะเนาะ
งานเงี้ยวกันนะ
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ